สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า อยู่กับสมพรศรีพรหมเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆมาเพื่อนๆมากินข้าวกัน อย่าว่ากินอันถ้วยเด้อ เอิ้นกินข้าวจ้า แกะกับข้าวกันเพื่อนๆ กับข้าวมื้อคืนนี่แหละจ้ะ แกงมื้อคืนนี่กับข้าวเหลือ ก็เลยห่อมากิน แกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดมื้อคืนนี่แหละ ซดน้ำ ห่อมาจากบ้าน น้ำเต็มอาญะ แล้วก็มีอันนี้ขาดบ่ได้ คนอีสานคนบ้านๆเฮาขาดบ่ได้คือแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย มีหยังก็ขาดบ่ได้เด้อแจ่วปลาแดกนี่ต้องมีติดพาข้าวไว้ เนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวห่อหนึ่งห่อส่ำหัวเด็กน้อยนั่นล่ะ ห่อน้อยแล้วมันบ่อิ่ม มาเพื่อนๆ เว้าแล้วก็ไปกินนำกัน ซดน้ำร้อนๆก่อน แซ่บ เห็ดเข็มแล้วก็เห็ดหยังอ่ะ สองอย่าง ทุกอย่าง เออ อันขาใหญ่ๆไหมเพื่อนๆ เพิ่นเห็นหยัง ผู้ใดบอกเออผู้ใดฮู้ก็บอกหน่อยเด้อ แกงใส่อัน น้ำยานางใส่ปลาแดก ใส่บักพริก มีฮอดบักพริกหน่วยเด้ลูกโดด จ้ำแจ่วก่อน ชื่นใจ เห็ดเข็มนี่ต้องตัด ตัดเครื่องก่อนเด้อพี่น้อง อันตรายเห็ดเข็มนี่ เดี๋ยวสิคาคอ
เรียกก่อน
ไม่กล้าเรียกแล้วเนาะ กินกับปลาร้าไม่กล้าเรียกอะ
โอ้
หนูเรียกจะกินด้วยไหมล่ะ
ก็ เย็นติดฝนไปไม่ได้เลย
ฮะ
ติดฝนไปไม่ได้เลย
เอามา
มองที่
อืม แซ่บเพื่อนๆแซ่บ เหลือไว้กินเที่ยงเพื่อน ส่ำนี้แล้วเนาะจ้าเนาะผู้ใดถูกใจคลิปนี้หรือจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆเด้อ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์มาได้จ้ามักบ่มักก็ มาคุยกันได้บอกกันได้เนาะจ้าเนาะใต้คลิปเนาะจ้าเนาะ คอมเมนต์นำกันคุยนำกันผู้ใดมักผู้ใดบ่มัก นี่ปรับปรุงอะไรก็บอกได้จ้าเด้อส่ำนี้ละจ้าสวัสดีจ้า